เอาละครับเรียบร้อยครับ โอ้มันอีกแล้ว เอาพี่เล็กดันตูดพี่เล็ก เอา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  โอ้ เจอพี่เล็กสจวตดันตูดกระเด็นเลยครับ ล็อกกี้จาก อุบลราชธานี ช่องกลางนี้ดินค่อนข้างฟูหมดแล้วครับดินทราย เรียบร้อยเลยติดลม
ไปไปตรงไหน สบายครับเว้ย สบายหลาย
เต็มแล้วครับ
มันก็สบายพูด
ปล่อยตัวแล้ว เอาม้าขาวมาแล้ว
เอ้า ตั้งแต่เช้าบ่ทันได้ดับเครื่องรถอยู่
ไหนก็
ตั้งแต่เช้าบ่ทันได้ติดเครื่องรถจักเที่ยอยู่ในรถ
เออ
เรียบร้อยครับคันนี้ครับ เรียบร้อยแน่นอนครับ <laughs> ไปแล้ว ช่องเดิม โอ้ยไม่เรียบร้อยเลย เอาม้าขาวมาอยู่เลยอ่ะ ไอ้ทางตรงนี้ครับเอาม้าขาวมาอยู่เลย เอ๊ะจะทำไงดีเนี่ย ทำไงจะหลอกม้าขาวไปติดได้นะครับ ฝั่งของเสียหนึ่งครับ ออกมาเหมือนกัน ฝั่งของเสียหนึ่งนี่สบายหน่อยฝั่งนี้ครับโอ้โหอันตรายอันตรายอันตรายเอาม้าขาวไม่อยู่เลย อุอะ เมกาเขียว อ่ะลากันเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับก่อนละเดี๋ยวมาใหม่ทีมงานโทรหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ